สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ พามาทำสวนนะคะ สวนนี่รกมากเลย วันนี้ก็ร้อน ร้อน ว่าไม้กาเลยเด้อ เกิดว่าไม้กา
Tredive.
ท้ายละโอ้สามสิบองศานะคะเพื่อนๆวันนี้ ความร้อนเขาเรียกว่าร้อนระอุ ร้อนมากเลย จะทำตอนเช้าๆก็ ไม่ว่าง เช้าก็ไปทำงาน กว่าจะได้เตรียมตัวลงสวนได้ก็แดด ร้อนมากๆ โอ้โหมาดูอันนี้ที่ลูกมาได้นั่นนี่คืออะไรนี่ อ๋อ เย้ ตัว น่ากลัว ตัวทาส เขาเรียกทาส นางทาส นี่คือนางทาสนะคะเพื่อนๆตาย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  โหร้อนมากเลย ไม่มีร่มเลยในสวน รีบทำรีบ เข้าร่มโอ้ โอ้ย มันไม่ได้เหนื่อยทำงานนะเพื่อนมันเหนื่อยแดด แดดนี่ร้อนจัด ดอกไม้ต้นนี้เขาเขาขึ้นมาทุกปีนะคะเพื่อนอันนี้มันตายแล้วเราก็เลยตัดออก อ่า เอฟ ซี อาจจะเบื่อๆหน่อยนะคะแต่ช่วงนี้ช่วงนี้ก็หาเหรียญนะคะ ถ้า ถ้าเข้ามาเจอวัวน้อยๆ ก็ช่วยเลี้ยงหน่อยนะคะ เข้ามา ช่วยกันเลี้ยงวัวหน่อยนะคะเพื่อนๆตอนนี้ บ้านมาดามก็ มีวัวแล้วนะคะ ก็ ฝาก เอฟ ซี ช่วยเลี้ยงวัวให้ด้วยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ถ้าเกิดว่า มาดามไปบ้านไหน ถ้าเกิดว่า เจอวัว วัวเล็กวัวน้อยวัวใหญ่ มาดามก็เลี้ยงให้หมดเลยนะคะ เพราะว่า เข้าใจซึ่งกันและกัน เราเดิน เราเดินทางเส้นเดียวกันแล้วเนาะ ก็ ลงเรือลำเดียวกันแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วยๆกัน เขาช่วยเราเราช่วยเขา ก็ดูสวนไปเรื่อยๆนะคะ สวนก็จะรกนิดนึงค่ะ ไม่นิดนึงแหละ เยอะเลยค่ะ อันนี้คือ คือดอกไม้เขากำลังจะตายเนาะ แดดก็ร้อน บางส่วนก็ตาย บางส่วนก็ยังนะคะ บางส่วนได้โดนน้ำโดนอะไรเนี่ยก็ยังอยู่ ยังอยู่ แต่ตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเหี่ยว เริ่มเหี่ยว เริ่มไปทีละ ทีละนิดละหน่อยแล้วค่ะ ก็หมด ก็คงจะหมดอายุไขเขาด้วยเนาะ คงจะหมดอายุไขด้วย แล้วก็แดดร้อนด้วย แล้ว เวลาที่จะมารดน้ำเนี่ยก็ไม่มีด้วยค่ะ ข้าก็จะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง นิดหน่อยนะคะ เอฟ ซี อันนี้สวนสวนในต่างประเทศนะคะ คนคนเดนมาร์กเนี่ย คนเดนมาร์กนี่เขาจะทำสวนแข่งกันนะคะเพื่อนๆ อ่าบ้านบ้านของคนเดนมาร์กเนี่ย อ่า รูปร่างลักษณะของบ้านเนี่ยจะดูจะดูไม่หรูนะคะ จะดูไม่หรูดูไม่สวย จะดูแบบธรรมดามากเลย แต่ถ้าเข้าไปข้างในนี่โอ้โหจะเวอร์วังมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่แต่แต่ละหลังนะคะ แต่บ้านมาดามก็ปกติค่ะ เพราะว่ามาดามก็ อยู่ตามลำพังเนาะ สามีก็ไม่ได้อยู่ด้วยหรอก แกไปทำงาน แกก็เพิ่งได้มาอยู่ช่วง โควิดนี่แหละค่ะ โควิดแกบินไม่ได้เนาะ เครื่องบินประเทศปิดหมดอย่างเงี้ย ประเทศปิด เครื่องบินปิดอย่างเงี้ย แกไปไม่ได้ แกอยู่บ้านมาตั้งสามปีนะคะเพื่อนๆ แต่ช่วงนี้แกก็ได้งาน ได้งานละ อ่า แต่ก็ พอได้งานก็ คืองานของแกนี่จะ จะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะเพื่อนๆ คือจะออกนอกประเทศ แต่ช่วงนี้ก็อยู่ในภายในประเทศนะคะ แต่อยู่ไกลค่ะ อยู่ไกล ไปเช้าเย็นกลับไม่ได้ค่ะ ต้อง อ่า ต้อง ต้องไปอยู่ อยู่แถวที่ทำงานหา หาบ้านเช่าเล็กๆอยู่แถวที่ทำงานเนาะ มาดามก็อยู่ตามลำพังเนี่ย ก็อยู่กับลูกชายคนหนึ่ง ลูกสาวก็ย้ายแล้ว แต่ตอนนี้วันนี้ก็ ลูกสาวก็มาเยี่ยม ลูกสาวเขาก็ได้ holiday เนาะ ก็ holiday อาทิตย์หนึ่ง ก็ก่อนที่จะเข้ามหาลัยเนาะ บอกว่าโอ้โหแม่หนังสือ ที่จะเปิดเทอมนี่นะคะ หนังสือเรียนอะไรโอ้โหแม่แพงมากนะ บ่นบ่นบอกแพงมาก ก็ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็แพงเนาะก็ค่าอพาร์ตเมนต์เขาก็อ่าแพงเขา ไหนจะค่าอพาร์ตเมนต์เขาไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็บอกว่า ออกไป ข้างนอกก็อย่างนี้แหละ ลูกแต่ก่อน แต่ก่อนตัวเองน่ะไม่มีค่าหรอกพอออกไปข้างนอกนี่แหละถึงจะรู้ว่าตัวเองน่ะมีค่า ลูกสาวก็ขำนะคะขำแม่อมยิ้มไป แล้วแม่พูด อืม คือเขาจะ ไม่คิดไม่ฝันนะเนาะ คิดไม่ฝันว่า แม่จะพูดเรื่องจริงอย่างเงี้ยเออคิดได้เนาะ ก็เก็บภาพบรรยากาศในสวนเนาะเพื่อนๆ จะเบื่อเบื่อเซ็งๆนิดนึงค่ะไร้สาระนิดนึงแต่ก็เก็บไว้เผื่อ สักปีสองปีแล้วก็มาย้อนดูอีกทีเนาะ เพราะว่าอีกไม่นาน สิ้นปีนี้สิ้นสิ้นปีนี้มาดามก็จะย้ายไปอยู่เมืองหลวงแล้วนะคะ อยู่ก็ไปอยู่ อพาร์ตเมนต์ค่ะเพื่อนๆไม่ได้ไปอยู่บ้านนะคะ ต่อไปก็จะไม่มีสวนละ
ร้อนจนดอกไม้เหี่ยวหมดแล้วเพื่อนๆ
ค่ะคลิปนี้มาดามก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะว่าผลงานจะเป็นแบบไหนอย่างไร ออกมาจะดูดีไหม ลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ